22 เมตรนะฮะ โอ้ เหี้ย ร่วงทีสามตัวเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูนะฮะ เห็นร่วงมาสามตัวเลยนะฮะเมื่อกี้ นี่ฮะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะฮะ เพิ่งเคยเจอ <laughs> นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เคยได้ยินแต่สุภาษิต ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะฮะ แต่วันนี้ผมยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะฮะ <laughs> โคตรฟลุกเลยสัส ปืนอัดลมสูบมือนะฮะ เบอร์ 2 ยิงนัดเดียวได้นกสามตัว